สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้ผม จะพาทุกคนมารู้จักกับ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์เทคโนโลยีที่ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือแต่กำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราครับ เอ ไอ ไม่ได้เป็นเรื่องของอนาคตอีกต่อไป แต่มันอยู่ในปัจจุบันและกำลังเปลี่ยนแปลงโลกในทุกมิติทั้งด้านธุรกิจ สุขภาพ และชีวิตประจำวันของเราครับผม เรามาทำความรู้จัก เอ ไอ กันก่อนดีกว่าครับ เอ ไอ หรือที่เราเรียกกันว่า Artificial Intelligence หรือเทคโนโลยีที่ทำให้เครื่องจักรสามารถคิดและตัดสินใจได้เหมือนมนุษย์ครับ หรือแม้แต่ดีกว่ามนุษย์ในบางด้านด้วย ลองนึกถึงสิ่งที่คุณใช้อยู่ในชีวิตประจำวันเช่น Siri บนโทรศัพท์ของคุณหรือระบบแนะนำภาพยนตร์ใน Netflix ทั้งหมดนี้คือผลลัพธ์ของ เอ ไอ ครับ การใช้งาน เอ ไอ ในชีวิตประจำวัน เอ ไอ ไม่ได้อยู่ไกลตัวเราเลยครับ มาดูกันครับว่าเราช่วยมันช่วยเราในเรื่องอะไรได้บ้างครับผม หนึ่งเลยนะครับ ระบบแปลภาษาครับ เช่น Google Translate ทำให้เราเข้าใจภาษาอื่นได้ง่ายขึ้นครับผม E-commerce ใช้ เอ ไอ ในการแนะนำสินค้า เช่น Shopee หรือ Lazada ครับ หรือที่มันขึ้นมาแนะนำใน Facebook Instagram หรือว่า TikTok ในตอนที่เราค้นหาสิ่งที่เราต้องการครับ มันก็จะขึ้นแนะนำขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับผม ทั้งหมดนี้เนี่ยช่วยทำให้ชีวิตของเราสะดวกสบายขึ้นเป็นอย่างมากเลยครับ เทคโนโลยีเบื้องหลัง เอ ไอ นะครับ เบื้องหลังของ เอ ไอ มีเทคโนโลยีที่น่าสนใจครับ เช่น Natural Language Processing ทำให้ เอ ไอ เข้าใจภาษามนุษย์ Computer Vision ความสามารถในการเข้าใจภาพ เช่นการจดจำใบหน้าครับ เทคโนโลยีเหล่านี้ทำให้ เอ ไอ สามารถแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนได้ อย่างเช่นการนำใบหน้าเรามาทำเป็นที่ปลดล็อกของโทรศัพท์ครับผม โอกาสและความท้าทายของ เอ ไอ ครับ เอ ไอ มีทั้งข้อดีและข้อท้าทายที่เราต้องรู้จัก โอกาสนะครับ ช่วยแพทย์วินิจฉัยโรคและพัฒนาการรักษาครับ เช่นการนำ เอ ไอ มาสแกนมะเร็งเป็นต้นครับผม ความท้าทายครับ ผลกระทบต่อการจ้างงานในอนาคต เอ ไอ เนี่ยจะเข้ามาแทนในงานที่มนุษย์ไม่สามารถทำได้ มนุษย์ยังขาดความสามารถในด้านนั้นอยู่ประมาณนั้นครับผมเป็นต้นครับ อนาคตของ เอ ไอ นะครับ เอ ไอ กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว ในอนาคตเราอาจจะเห็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากขึ้นนะครับ เช่น ระบบที่ทำงานร่วมกับมนุษย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ แต่เราก็ต้องตั้งคำถามว่าว่าเราจะวางขอบเขตให้ เอ ไอ อย่างไร เพื่อให้มันช่วยสร้างโลกที่ดียิ่งขึ้นครับผม เอ ไอ เป็นเทคโนโลยีที่ทรงพลังมันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้ดียิ่งขึ้นได้ครับ หากเราใช้มันอย่างมีความรับผิดชอบครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมอยากฝากคำถามไว้ว่า คุณคิดว่า เอ ไอ จะช่วยสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างในชีวิต หรือธุรกิจของคุณครับผม เราสามารถนำไปใช้ต่อยอดในทุกๆด้านได้เลยนะครับ เอ ไอ ก็ ขอบคุณสำหรับการรับฟังในการ present ครั้งนี้ครับ ผมนายอุดมศักดิ์ จิตรอักษร ประกอบการมหาลัยราชภัฏภูเก็ตครับผม